ความสามัคคีกันได้ ก็ต้องอาศัยการยื่นโยนซึ่งกันและกัน นั่นหมายความว่ารู้จักให้ที่เราเรียกกันว่าทานคือการให้ แล้วก็เป็นการให้ตามความสมควรแก่ฐานะ แต่ความจริงบุคคลผู้รับในบรรดาท่านพุทธบริษัท ส่วนใหญ่จริงๆในโลกคนที่เกิดมา ก็จะต้องมีความรักในบุคคลผู้ให้ ความสามัคคีที่จะเกิดขึ้นมาได้นี่อาศัยการยื่นโยนการให้กันเป็นสำคัญ โลกเราที่มีความเร่าร้อนอยู่เวลานี้ เพราะเรื่องทรัพย์สิน ประเทศใหญ่อยากจะได้ประเทศเล็ก หรือประเทศใหญ่อยากจะได้ประเทศใหญ่ซึ่งเป็นประเทศใหญ่ประเภทเดียวกันอยู่ภายใต้อำนาจ ที่อยากได้จริงๆนี่ไม่ใช่อะไรอยากได้ทรัพย์สิน ถ้าผืนแผ่นดินจริงๆเนี่ยเขาไม่อยากจะได้ไปทำอะไรหรอก เขาต้องการทรัพย์สินที่มีอยู่ในประเทศนั้นๆสงครามของโลกที่เกิดขึ้นในปัจจุบันก็มีเรื่องทรัพย์สินเป็นเหตุ ความจริงเรื่องอำนาจวาสนาเนี่ยอยากจะมี แต่ถ้ามีอำนาจวาสนาแต่แต่ไม่มีเงินจะใช้ ไม่มีของจะให้ไม่มีของจะไม่มีของจะประกอบชีวิตก็ไม่มีใครอยากได้ ถ้าเขาจะตั้งให้เราเป็นเจ้าโลก เมื่อรับการแต่งตั้งแล้วเจ้าโลกอย่างเราเราไม่มีข้าวอยากกินก็คนไม่มีใครอยากจะเป็นเจ้าโลก คนที่อยากจะเป็นใหญ่ในชีวิต จะเป็นฐานะเช่นใดก็ตามนั่นคือต้องการทรัพย์สิน คำว่าต้องการอำนาจต้องการความเป็นใหญ่นั่นใช่ แต่ความเป็นใหญ่จริงๆอยู่ภายใต้ของทรัพย์สินทั้งหมด คนผู้ทรงความเป็นใหญ่ต่างๆถ้าเขามอบอำนาจให้ สมมติว่ามอบอำนาจประธานาธิบดีให้ แต่ว่าท่านประธานาธิบดีท่านนั้นไม่มีเงินจะใช้เขาไม่ใช้เงิน ให้ทำหน้าที่ประธานาธิบดีเฉยๆก็ไม่มีใครอยากเป็น ยกแค่ตัวอย่างอย่างเดียวก็แล้วกัน ว่ายังไงยังไงใครก็รู้ ก็รวมความว่าสิ่งที่มันจะเกิดความสามัคคีหรือความสามัคคีจะสลายไปเพราะทรัพย์สิน ในวันก่อนอาตมาได้มาพบกับบรรดาท่านพุทธบริษัท ว่าถ้าต้องการความสามัคคี ให้ทำลายความไม่สามัคคีทิ้งไป นั่นคือทำลายความเห็นแก่ตัวทิ้งไปให้มีการเมตตาปราณีแทน วันนี้ก็จะขอนำเอาคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาอีกตอนหนึ่ง เอากันวันละเล็กวันละน้อยจะมีผลเพียงใดอาตมาก็ไม่ขอยืนยัน แต่ว่าถ้าทุกคนปฏิบัติได้ความสามัคคีมีแน่ ด้วยความสามัคคีจริงๆจะมีขึ้นมาได้ต้องอาศัยผู้ใหญ่ทำก่อน ไม่ใช่ให้ผู้น้อยทำกับผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ต้องทำกับผู้น้อยก่อน ใหญ่ขนาดไหนน้อยขนาดไหนก็ไม่จำกัด ถ้าเป็นพ่อบ้านแม่บ้านก็ต้องทำเพื่อลูกบ้านก่อนมีการยื่นโยนมีการสงเคราะห์มีความเมตตาปราณี อย่างนี้ความรักก็เกิดขึ้นความสามัคคีมันก็มี ถ้าความรักเกิดขึ้นเมื่อไรความสามัคคีเป็นความพร้อมเพรียง คนที่เขารักเราทุกคนเขาพร้อมที่จะทำทุกอย่างตามคำขอร้องของเรา หรือตามคำสั่งที่เราจะพึงสั่งถึงมันไม่ผิดศีลไม่ผิดธรรม ไม่ผิดประเพณีนิยมเขาทำแน่ อย่างนี้ความสามัคคีเกิด ตอนนี้มาอีกจุดหนึ่งที่เป็นปัจจัยเกิดความรัก ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัส ว่าจะให้เกิดความรักได้ก็ต้องอาศัยการพูดดี คำว่าพูดดีนี่หมายความพูดให้คนชอบใจ แต่ความจริงเรื่องการพูดที่บรรดาท่านพุทธบริษัท อาตมาก็เกิดมาภายหลัง ไม่ทันสมัยราชาธิปไตยเท่าไรนัก เกิดมาทันเหมือนกันสมัยนั้นแต่ทันในความเป็นเด็ก ก็จำไม่ได้ว่าในสมัยนั้นใครบ้างเป็นคนพูดดี แต่ว่าเขาเล่าลือกันว่ารัชกาลที่หกท่านพูดดี หรือท่านตรัสดี พระราชนิพนธ์ของท่านยังนำมาใช้อยู่เสมอในเวลาปัจจุบัน ท่านที่วงคตไปนานคือสวรรคตไปนานแล้ว คนก็ยังกล่าวขวัญการพูดดีของท่าน การพูดดีของท่านเป็นปัจจัยคนรักชาติ อาตมาก็เกิดเกิดทัน แต่ใช้สมองไม่ทันเด็กเกินไป มาสมัยการเปลี่ยนแปลงการปกครอง อาตมาพบท่านท่านหนึ่ง ท่านพูดอาตมาเวลานั้นก็ยังไม่ได้บวช เดินไปพอดีเห็นคนเขาจำนมกันอยู่ ท่านพูดแล้วก็ยืนฟังเพลิน ประกอบไปด้วยเหตุและผล เป็นคนพูดดีจริงๆน่ารัก ทำให้จิตใจคนเคลิ้มไปตามเห็นดีเห็นชอบกับท่าน ว่าการเปลี่ยนแปลงการปกครองคราวนี้ต้องดีแน่ สมัยราชาธิปไตยนั้นไม่ดี เพราะเราไม่มีสิทธิ์ไม่มีอำนาจในการบริหารประเทศ เวลานี้จะเปลี่ยนแปลงให้เป็นประชาธิปไตยคือประชาชนเป็นใหญ่ เป็นใหญ่ในการปกครองเป็นใหญ่ในการบริหารประเทศท่านพูดไพเราะ เสียงก็ดีพูดก็คล่องวาจาก็นิ่มนวล เท่าการฟังพูดนี่เพลินจริงๆท่านผู้นั้นคือนาวาตรีหลวงธำรงนาวาสวัสดิ์สมัยนั้น ท่านพูดดี แต่คำพูดของท่านมีผล ทำให้คนเห็นดีเห็นชอบไปกับท่านอาตมาเองก็เห็นดีเห็นชอบกับท่านนี่เรื่องการพูดดีนี่มีประโยชน์ แล้วต่อมาก็สมัยหลังหลังจากการเปลี่ยนแปลงการปกครองแล้ว มาจุดหนึ่งสมัยจอมพล แปลกพิบูลสงคราม หรือว่าสมัย หลวงพิบูลสงครามเป็นนายกรัฐมนตรี เวลานั้นคนพูดดีมีเยอะ สามารถคนปลุกใจคนรักชาติได้ดีมากมีการพร้อมเพรียงกันดี แต่ภายหลังก็มีคนโจษจันว่าท่านผู้ทำด้วยการบังคับคนนี้ อาตมาไม่ไม่ทราบ บังคับหรือไม่บังคับก็ไม่ทราบแต่อาตมาชอบใจคนพูด มีหลายท่านที่พูดดีที่จำได้คนหนึ่งคือหลวงวิจิตรวาทการ ท่านหลวงวิจิตรวาทการนี่เป็นพูดที่ไหนใครก็ชอบแล้วก็มีหลายคน นี่การพูดดีมีประโยชน์เวลานั้นคนรักชาติกันดีมาก แม้แต่เพลงของท่านที่ออกมาก็ทำให้เกิดให้คนรักชาติ คนนี้เกิดมาเพื่อพูดจริงๆมีประโยชน์ในการพูด แล้วก็ตอบมาอีกสมัยหนึ่ง นั่นคือสมัยท่านจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ คนอื่นในสมัยนั้นจะพูดเป็นยังไงก็ไม่ทราบแต่ว่าตัวท่านจอมพลสฤษดิ์เอง เวลาแถลงทางวิทยุกระจายเสียง วิทยุทุกเครื่องเท่าที่อาตมาเห็น เปิดเสียงดังหมด ทุกคนตั้งใจฟังกันเงียบกริบ ฟังแล้วก็เชื่อเชื่อแล้วก็ปฏิบัติตาม นี่การพูดดีมีประโยชน์ และเวลานั้นท่านพูดดีด้วยแล้วท่านก็ทำดีด้วย อาตมาก็ต้องขอประทานอภัย ไม่ทราบว่ายังจะมีใครบ้างที่เกลียดจอมพลสฤษดิ์ ถ้าบังเอิญเกลียดจอมพลสฤษดิ์ก็จะขอประทานโทษ จะเพิ่งมาเกลียดอาตมาเลยนะ เพราะอาตมาได้พูดตามความเป็นจริง คือท่านพูดจริงและท่านก็ทำจริง แค่พูดเฉยๆคนไม่รัก ผ่านไปเฉยๆแล้วก็เดี๋ยวก็เลิกกัน ในสมัยท่านจอมพลสฤษดิ์เคยรับ รับฟังคำแถลงของท่าน ในตอนหนึ่งท่านบอกว่าเข้ามาบริหารประเทศเงินของเงินของคลังไม่มี เวลานั้นคลังกระทรวงการคลังเป็นหนี้ธนาคารชาติแปดร้อยล้านบาทท่านว่าอย่างนั้นจำได้อย่างนี้นะ ถ้าพลาดพลั้งไปบ้างก็ขออภัย แล้วก็ท่านเข้ามาบริหารประเทศที่ก็ทำรุดอาตมาก็เวียนหัว เวียนหัวในการบริหารประเทศของท่านสร้างโน่นสร้างนี่ทำโน่นทำนี่ทำจริงๆทำอย่างคาดไม่ถึง แล้วในที่สุดปลายปี แทนที่ท่านจะบอกว่าปีนี้เงินไม่พอใช้ จะต้องกู้ต่างประเทศเท่าไหร่นี่ท่านไม่ได้บอก ท่านบอกแต่เพียงว่าปีนี้สร้างโน่นสร้างนี่ทำนั่นทำนี่ตามกำลังความสามารถที่ท่านจะพึงทำได้ พองบปลายปีเกิดขึ้นปรากฏว่ามีเงินชำระหนี้ธนาคารชาติแปดร้อยล้านบาทได้ และเหลือเงินคงคลังอีกห้าร้อยล้านบาท รวมความว่าเงินไม่มี ท่านทำให้เงินมีแล้วก็เงินเหลือใช้พันล้านเศษ แล้วต่อมาทุกปีท่านก็ทำไม่หยุดบ้านเมืองเจริญรุ่งเรืองมากคาดไม่ถึง เงินเหลือใช้เหลือสอยปีละพันล้านเศษทุกปี ที่เป็นอย่างนี้อาตมาคิดว่าเพราะอาศัยท่านพูดดี คือพูดดีพูดจริงและก็ทำจริง เวลานั้นอาตมายังจำได้ ว่าข้าพเจ้าไม่ต้องการให้ทุกคนรัดเข็มขัด แต่ว่าต้องการให้ทุกคนประหยัด คำว่าประหยัดของท่านหมายถึงว่าใช้น้อยๆออบแอออบ ใช้แต่เพียงน้อยๆไม่อย่าใช้ฟุ่มเฟือยเกินไป แต่ท่านก็พูดจริง คนรับฟังก็รับฟังจริง แต่คนปฏิบัติตามจริงไม่ค่อยมี ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเวลานั้นการเงินดีมาก การเงินคล่องตัวเงินในท้องตลาดก็สะพัดมากประชาชนก็มีความอุดมสมบูรณ์ ภาษีอากรก็ไม่แพง ถ้าดูว่าการเก็บภาษีจะเล็กๆน้อยๆไม่มีการกระทบกระเทือนประชาชน แต่ผลรายได้ที่ประชาชนเกิดขึ้นมีความมั่งคั่งสมบูรณ์เขาเต็มใจเสียภาษี แล้วก็มาตอนหนึ่งอาจจะเป็นที่กระเทือนใจคนบ้าง ก็คือตอนจับอันธพาล ตอนนี้อาตมาได้เคยคุยกับท่านพลโท อะไรเฉลิมชัยจารุวัฒน์ ท่านพลโทเฉลิมชัยจารุวัฒน์นี่ท่านเป็นคู่คิดกับท่านจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ คู่คิดเรื่องการปฏิวัติกันมาตั้งแต่ที่อเมริกา ท่านบอกว่าท่านจอมพลสฤษดิ์นี่ท่านมีคติอยู่สี่คำคือไพร่ฟ้าหน้าใส ต้องทำให้บรรดาประชาชนอยู่กินอยู่ดีกินดีแล้วก็มีความสุข ต่อมาท่านบอกว่าท่านจอมพลสฤษดิ์พูดกับท่าน ว่าคนไทยนี่ความจริงไม่จน ที่คนไทยต้องจนเวลานี้ก็คือหนึ่ง เอาไปทำมาหากินนอกบ้านโจรผู้ร้ายชุกชุมจี้ปล้นกลัว ไม่กล้าทำมาหากิน ถ้ามีเงินอยู่ในบ้านในบ้านมากๆกลัวโจรผู้ร้ายจะปล้น ออกนอกบ้านก็กลัวปล้นกลัวจี้ ทำกินนอกบ้านเอาไว้ในบ้านก็กลัวปล้นกลัวจี้ เราต้องจับอันธพาล ท่านก็บอกว่าการจับอันธพาลนี่มันต้องเสี่ยง อาจจะผิดบ้างถูกบ้างเราต้องทำต้องเสี่ยงต้องกล้าทำ แล้วท่านก็ทำจริงๆการจับของท่านจะมีการจับผิดจับถูกยังไงอาตมาก็ไม่ทราบ ทราบแต่เพียงว่าเวลานั้นคนอยู่ดีมีสุขมาก นอนตาหลับทำมาหากินด้วยความสะดวกเงินสะพัด ค่าราคาของของก็ราคาดีข้าวก็ราคาดีชาวนาชอบ รวมความว่าทุกคนลืมตาอ้าปากได้ดีมากมีความรุ่งเรืองมีความเจริญมีความผ่องใสกำลังใจก็ดี รวมความว่าการพูดดีของจอมพลสฤษดิ์ก็คือพูดแล้วทำจริง แล้วท่านก็ไม่รุกรานทรัพย์สมบัติของใคร ท่านจะไปปล้นใครบ้างอาตมาก็ไม่รู้เหมือนกันไม่เคยมีข่าว ปล้นเงินที่อื่นไม่เป็นไรจะปล้นเงินในกระเป๋าก็แล้วกัน ว่าค่าของเงินของท่านสูงขึ้น ปรากฏดุลการค้าที่เคย ขาดดุลมามากมากมากนั้นคทวีน้อยไปทุกทีทุกที มีท่านผู้ใหญ่มาเล่าให้ฟังว่าดูว่าจะเป็นท่านพลโทเฉลิมชัยจารุวัฒน์ แต่ว่าในที่สุดประเทศไทยเราไม่ขาดดุลการค้าเลย นั่นก็แสดงว่าประเทศไทยเราก็รวย ถ้าลงไม่ขาดดุลการค้านี่มันรวยแน่ เงินก็เหลือใช้เหลือสอยทุกปีเป็นเงินคงคลัง ปีละพันล้านเศษพันล้านเศษทุกปีเนี่ยอาศัยการพูดดี ทีนี้การพูดดีในพระพุทธศาสนาก็พูดดีกันแบบไหน ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าคนพูดดีต้องพูดดีสี่อย่าง คือหนึ่งพูดตรงตามความเป็นจริงอันนี้พูดดี เพราะความเป็นจริงนี่ใครๆก็ต้องการ เวลาเราพูดเอางานเอาการกับเพื่อนถ้าเราพูดไม่จริงเพื่อนก็เกลียด แต่หากว่าเราพูดตามความเป็นจริงเพื่อนก็ชอบ ย่อมเป็นที่รักของบุคคลว่าต้องการความจริง นี่หนึ่ง และรายการที่สอง พูดวาจาไม่หยาบคายไม่ไม่สร้างความสะเทือนใจให้บุคคลผู้รับฟัง คำว่าไม่หยาบคายนี่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัท ก็ไม่ได้หมายความว่าต้องพูดเจ้าข้าเจ้าขาผมเขารับเสมอไป การพูดกับเพื่อน อาจจะใช้มึงว่าพาโวยกันก็ได้ถ้าเพื่อนเขาชอบแบบนั้น เรื่องพูดตามความเหมาะสมกับบุคคลผู้ต้องการรับฟัง ในพูดเมื่อพูดไม่สะเทือนใจเป็นที่ชอบใจของบุคคลรับฟังก็เป็นปัจจัยให้เกิดความรัก สองพูดสองรักละ ต่อไปก็พูดที่สามรักที่สาม คือเวลาจะพูดกับใครนี่ พยายามตัดสินใจว่าเราจะไม่ไม่ทำลายความสามัคคีของเพื่อน คือไม่นินทาบุคคลอื่นให้เพื่อนฟัง ไม่นินทาเพื่อนให้บุคคลอื่นฟัง ไม่สร้างความแตกร้าวเกิดกับเขา พยายามพูดให้เขามีความเห็นอกเห็นใจมีความรักกันตามความเป็นจริง ถ้าบังเอิญเพื่อนด่าคนอื่นไว้ ถ้าคนนั้นเขามาถามถ้าเราพูดตามความเป็นจริงคนสองคนจะแตกร้าวกันมากขึ้น เราก็เลี่ยงความเป็นจริงข้อต้นสักนิดหนึ่งเพื่อเป็นการรักษาประโยชน์ ถ้าคนนั้นเขามาถามว่าเพื่อนเราด่าเขายังไงว่าเขาแบบไหนได้ยินไหม ถ้าเราพูดตามความเป็นจริงเขาจะทะเลาะกันใหญ่ ก็พูดง่ายๆเลี่ยงนิดหนึ่ง ว่าก็ไม่เห็นมีอะไรเวลาที่เขามาพูดกับผมพวกฉันก็พูดธรรมดาธรรมดา ถ้าปรารภถึงท่านเขาก็ว่าท่านดีนี่ไม่เห็นเขาว่าอะไร เพียงแค่นี้คนรับฟังก็ชื่นใจ จะต้องไม่พยายามไปทะเลาะกับเพื่อน เพื่อนก็มีศัตรูน้อยลงทุกคนต่างคนมีความชื่นใจอันนี้เขาเรียกว่าพูดดี ดีที่สี่คือพูดวาจาที่เป็นประโยชน์อย่างเดียว นี่หมายถึงว่าเอางานเอาการกัน วาจาส่วนใดที่ไร้ประโยชน์เราจะไม่พูดวาจานั้น คือพูดแล้วก็พูดให้มันเป็นประโยชน์ขึ้นมา ถึงแม้จะไม่เป็นเงินเป็นทองก็พูดให้คนรับฟังชื่นใจ พูดให้คนรับฟังสบายใจ รวมความวาจาทั้งสี่ประการนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทและท่านญาติโยมผู้รับฟังทั้งหลาย ถ้าเราใช้วาจาสี่ประการให้เหมาะสมแก่กาลเวลา เหมาะสมแก่บุคคล ความสามัคคีในหมู่คณะมันก็เกิด ความสามัคคีคือความรักกันในบุคคลผู้รับฟังก็เกิด ในเมื่อบุคคลผู้รับฟังเขาชอบใจเราพูด ความรักมันก็ปรากฏ ในเมื่อความรักปรากฏความพร้อมเพรียงมันก็ปรากฏ นี่ก็รวมความว่าถ้าจะสามัคคีจริงๆนอกจากทางการสงเคราะห์การให้เกื้อกูลซึ่งกันและกัน ก็หันเข้ามาใช้วาจาแต่ความจริงวาจานี่มีเป็นเรื่องสำคัญมาก การโกหกมดเท็จกันนี่อย่านึกว่าคนอื่นเขาจับเราไม่ได้ แต่ในโลกปัจจุบันนี้มันน่าแปลกบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลาย เวลานี้เราควรจะยกย่องโลกนี้เป็นกรณีพิเศษ คือโลกนี้มันเป็นโลกโกหก ทั้งนี้อะไร ทั้งนี้ก็เพราะว่าเราจะได้ยินได้ฟังกันอยู่เสมอทั้งในประเทศและนอกประเทศ เรื่องอะไรก็ตามที่มันไม่ดีเขาจะบอกว่าดี เรื่องที่ขาดทุนเขาจะบอกว่ามีกำไร ของที่มีกำไรเขาบอกว่าขาดทุน แล้วต่างประเทศก็เหมือนกัน ต่างประเทศเวลาเขาเจรจากันอย่างประเทศใหญ่ๆเป็นประเทศมหายักษ์ ที่เรียกว่าอภิมหาอำนาจ เห็นก็เจรจากันเรื่องการลดอาวุธ เรื่องการเจรจากันเรื่องการลดอาวุธนี่เขาเจรจากันตั้งก่อนอาตมาเกิด เวลานี้อายุอาตมาก็เลขเจ็ดขึ้นหน้าแล้ว เขายังเจรจากันไม่จบ แต่แต่ละประเทศก็ต้องการจะลดนั่นจะลดนี่จะลดนี่จะลดโน่น ในสมัยหลังจากสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง เขากำหนดว่ากำหนดปืนใหญ่จนหน้ากับปากกระบอกต้องผ่าศูนย์กลางไม่เกินเท่านั้นเท่านี้ ต่างคนต่างก็ยอมรับว่าจะปฏิบัติตามนั้น แต่ว่าพอเกิดสงครามโลกเข้าจริงๆไอ้ปืนที่นำมายิงกันมันโตกว่าที่กำหนดกันไว้ตั้งเยอะ ในเวลานั้นเขาก็โกหก มาเวลานี้เขาก็โกหกกัน จะลดนั่นจะลดนี่อาวุธไม่ได้ลดมันมีแต่เพิ่ม โลกนี้เต็มด้วยความโกหก ถ้าโกหกกันแบบนี้ความสามัคคีมันจะเกิดได้ยังไง เมื่อมาในบ้านเมืองของเรา ข่าวเขาเล่าลือกัน ว่าการค้าประเภทหนึ่ง ทำที่ไม่ว่าที่ไหนทำแล้วมันขาดทุนหมด ก็น่าสงสัยเหมือนกันว่าขาดทุนแล้วจะตั้งกันได้ยังไง บางทีเจ้าของเดิมเขาทำมาแล้วได้กำไร ตกทอดมาอีกมือหนึ่งบอกว่าขาดทุน ในการขาดทุนนี่บริษัทขาด สำนักงานขาดทุน ร้านค้าขาดทุนแต่คนไม่ขาดทุนคนรวย คนบริหารรวย อย่างนี้ก็ถือว่าเป็นโลกโกหกเหมือนกัน ถ้าโกหกโมเท็จกันอย่างนี้ไม่รักษาสัจวาจาคือความจริงความสามัคคีมันจะเกิดได้ยังไง คนที่ถูกโกหกเขาไม่ต้องเกลียดคนโกหก บรรดาญาติโยมพุทธบริษัท ถ้าโลกนี้ยังเป็นอย่างนี้ความสามัคคีมันเกิดขึ้นไม่ได้ หากว่าท่านทั้งหลายต้องการความสามัคคี ก็นำอคติขององค์สมเด็จพระชินสีห์คือพระพุทธเจ้าไปใช้สักเล็กน้อยค่อยๆใช้ อย่าใช้ให้มากมันหนัก ใช้แก่บุคคลกลุ่มเล็กๆอันดับแรกใช้ในบ้านเราก่อน แล้วก็ใช้กับเพื่อนที่สนิทสนมก่อน เวลาคนในบ้านถามอะไรพูดตามความเป็นจริง แต่ความเป็นจริงเวลาพูดในบรรดาท่านพุทธบริษัทก็ต้องเลือกเวลาเหมือนกัน ต้องเลือกเวลาคือความเหมาะสม ความจริงถ้าใช้วาจาจริงถ้าใช้ในเวลาที่ไม่เหมาะสมก็เป็นอันตรายกับตัวเอง ที่คติตามชาวโลกต่างๆพูดกันบอกว่าคนพูดจริงนั้นได้ แต่คนที่พูดจริงอาจจะตาย ที่คติที่มีบอกว่าพุทธภาษิตนี่บอกว่าสัจจังเวมาตาวาจา วาจาจริงเป็นวาจาไม่ตายแต่คนพูดจริงอาจจะตายเพราะใช้เวลาที่ไม่เหมาะสม การใช้คำพูดต้องเลือกกาลเวลา ต้องเลือกบุคคลต้องเลือกสถานที่ เห็นว่าถ้าจะใช้วาจาจริงก็ต้องดูควรหรือไม่ควร ที่ยังไม่ควรจะใช้วาจาจริงก็ยับยั้งไว้ก่อนหาเรื่องอื่นพูดไปก่อน ตรงความว่าการใช้วาจาตรงไปตรงมาที่เป็นที่รักของบุคคลผู้รับฟังแน่ แต่ใช้เวลาให้เหมาะกับกาลสมัย รายการที่สองใช้วาจาไม่หยาบคาย คือวาจาที่เพื่อนชอบ ได้บอกแล้วแต่ตอนต้นว่าคำว่าเพื่อนชอบหรือคนรับฟังชอบไม่จำเป็นต้องเจ้าข้าเจ้าขาผมก็รับเสมอไป ถ้าเพื่อนชอบแบบไหนแล้วพูดแบบนั้นเราจะเป็นที่รักของบุคคลผู้รับฟัง และรายการที่สามจงอย่านินทาใครให้เพื่อนได้ยิน ว่าอย่านินทาบุคคลอื่นให้เพื่อนฟัง หรือว่าอย่านินทาเพื่อนให้บุคคลอื่นฟัง การนินทาไม่มีเจตนาหวังดี การนินทามีเจตนาร้ายอย่างเดียว คือว่าไม่มีการพูดดีพูดร้าย กรวมความพูดแต่สิ่งที่มันเป็นประโยชน์สิ่งใดที่เขาจะรักกันเราพูดอย่างนั้น และบริการที่สี่วาจาใดที่ไร้ประโยชน์เราไม่พูด เวลาพูดเล่นพูดหัวเล่นกันนี่ได้ทุกอย่างอะไรก็ได้เอาแค่สนุก แต่เวลาสนุกก็ต้องสนุกตามความเหมาะสมอย่าสนุกเลยไป จนทั้งเป็นภัยกับบุคคลผู้รักสนุกก็อันตรายเหมือนกันอรบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกท่าน เรื่องความสามัคคีเนี่ยอาตมาได้พูดแล้วตั้งแต่ตอนต้น ว่าการพูดให้ฟังเนี่ยพูดได้ แต่ผลมันจะได้เพียงใดเนี่ยอาตมาก็ไม่รับรอง ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่า ท่านที่เคยมาพูดสถานีวิทยุก็ดี ท่านที่เคยไปปาฐกถาในชุมชนต่างๆก็ดี ท่านผู้นั้นล้วนแล้วจะมีความรู้มีความสามารถดีกว่าอาตมาทั้งหมด ไม่ปรากฏว่ามีท่านผู้ใดมีความรู้น้อยด้อยกว่าอาตมาสักคนเดียว ท่านพูดกันมามากความคำว่าสามัคคียังไม่ปรากฏเพียงใด อันตรายของความสามัคคียังมีมากเวลานี้คนยังประกาศตนเป็นศัตรูกันมากกว่าคนรักกัน ถ้าอาตมาพูดอย่างนี้จะเป็นประโยชน์กับบรรดาแต่พุทธบริษัททุกท่านบ้างเพียงใดอาตมาก็ไม่ทราบ แต่ว่าเวลาหมดแล้วก็ขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี